ทางผู้เสียหายก็บอกว่ามากันเยอะไม่ใช่3 คน
ไม่ใช่ไม่จริงโกหก
บอกมากันเต็มเลย
โกหก
นอกจากลุงเฉลิมแล้ววัน ทางวันเฉลิมมาด้วยไหมครับ
ไม่มีนะไม่มีอย่ามาเอาเขาไปเกี่ยวข้องคุณมาถามมาพูดนี้ทำไมเนี่ย
ผมว่ามีพยานบอกยืนยันว่า
คุณอยู่ฉบับไหน ไม่คุณอยู่ฉบับไหน
ครับ
ทุเรศ
จ้องทำลาย
ไม่ใช่ครับแต่ว่า
จ้องทำลาย
ไม่มีคุณทุเรศ
มากเกินไปแล้ว
ไม่มีเขาไม่เกี่ยวข้องวันเฉลิมก็รู้ข่าวเขามา
มากเกินไปแล้ว
ไม่ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่อะไร
มีจรรยาบรรณ
แล้วคุณถามทำไม
แล้วคุณถามไปคุณก็เดี๋ยวตัดเสียงผมออกไปคุณก็ตัดแต่ตอนที่คุณถาม
เดี๋ยวพ่อพูดเอง
ผมเสียหายผมเล่นการเมืองผมเสียหาย
เขาเรื่องการเมือง ทุเรศ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ถ้าถามนี้ทุเรศ
นั่นคน
ไม่มีจรรยาบรรณ
อย่านึกนะว่าเป็นหนังสือพิมพ์มันจะใหญ่โตคนอื่น ฟ้องหนังสือพิมพ์คุณน่ะ เจ้าของคุณมาขอร้องผม ผมก็ถอนให้
เนี่ยอย่างนี้นำเสนอข่าวดีครับให้ความเป็นธรรมหน่อย ลูกนักการเมืองบางคนไปเที่ยวบอกว่าเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นกระทงไปเที่ยวได้ลูกเฉลิมไปเที่ยวเร็วเร็วหมดทุกอย่าง
คุณอย่ามาถามอย่างนี้
วันเฉลิมกี่รอบแล้วเนี่ยผมไม่เกี่ยวข้องไปถามคนอื่นเขาดูถามผู้กำกับเขาดู
คุณถามในสิ่งที่คุณเป็นจริงคุณอย่านึกว่าเป็นนักข่าวหรือใหญ่นะ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ผมไม่กลัวคุณหรอก อย่าทะลึ่ง